สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมก็จะมาถึงคิวของรีวิวและทดลองใช้งานตัว Linux Distribution ที่หลายๆท่านรอคอยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคิวของตัวระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Zorin โอ เอส นะครับผมก็มาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับผม zorin ดอท คอม นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการของเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ก็แลดูสวยงามนะครับผมธีมแบบดูโอเคอ่านี่คือคอนเซปต์ของตัว Zorin โอ เอส ก็คือเขาจะมีหน้าจอที่มีหน้าตาอ่าคล้ายคลึงกันกับตัวระบบปฏิบัติการที่เราคุ้นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Windows จะเป็นเอ่อ Mac หรือจะเป็นทาง Ubuntu อะไรอย่างนี้เขาก็มีในส่วนของธีมให้เราเลือกได้นะครับว่าเออเราจะเซตในส่วนของหน้าตาของระบบปฏิบัติการตัวนี้ให้อยู่ในรูปแบบใดนะนี่อันนี้เขาจะโชว์จุดเด่นในเรื่องของเอ่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับผมแล้วก็บอกว่าเอ่อจะมี ไอ เอ็ม หมุนๆนี้น้อยลงนะครับโฆษณาเขาแล้วก็นี่ครับมาเป็นหน้าจอเก่าๆอย่างนี้เขาบอกว่า Zorin โอ เอส เขาจะมีรุ่นที่เป็น Light Edition นะครับที่อ่าสามารถทำงานได้เพื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีอายุถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะครับผมใครที่มีคอมโบราณอายุราวๆสิบห้า ปีก็สามารถลงระบบปฏิบัติการตัวนี้ใช้งานได้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเออเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณได้นะครับเพื่อที่จะประหยัดเงินในการอัปเกรดและที่สำคัญก็คือไม่มีการบังคับการใช้ตัว ที พี เอ็ม หรือ Trust Platform Module ด้วยนะครับอันนี้ก็คนทำเว็บนี่ก็น่าจะจงใจแซะระบบปฏิบัติการตัวหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะอ่าตัวในส่วนของ Zorin โอ เอส นะครับผมเขามีพื้นฐานมาจากตัว Ubuntu นะครับผมก็เขาบอกว่า Ubuntu ในมีลักษณะหน้าตายังไง Zorin โอ เอส ก็เหมือนกันอย่างนั้นนะครับเพราะมันเป็น Open Source แล้วก็มีพื้นฐานมาจาก Ubuntu นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะนะก็แน่นอนว่ามันเป็น Linux เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีในเรื่องของไวรัส malware อะไรเข้ามารบกวนแล้วก็จะมีในเรื่องของอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นก็คือเป็นจุดเด่นพื้นฐานของทาง Linux ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับในสองส่วนนี้เขาก็มาพูดถึงนะครับผมในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับผมก็เขาบอกเลยว่า Zorin โอ เอส นะครับจะไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานนะครับเพื่อไปทำการโฆษณาหรือเอาไว้เกี่ยวข้องกับพวกหน่วยงานภาครัฐอะไรมาทั้งนั้นนะครับผมหน่วยก็เรียกว่าโฆษณานะครับผมหรือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะมาสอดส่องอะไรการใช้งานอะไรของของเราได้เลยนะครับผมเพราะเขาไม่มีไม่มีเรื่องของเก็บข้อมูลผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ Zorin โอ เอส เนี่ยก็เป็น Open Source นะเหมือนเป็น Linux ตระกูลอื่นๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ ดูในส่วนของ source code ของตัวระบบตัวนี้ได้นะครับ ก็แสดงถึงความโปร่งใสในในการพัฒนานะครับผมว่าเออระบบตัวนี้เขาไม่มีการเก็บข้อมูลผู้ใช้งานนะครับผมเอาอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับผมก็เขาจะมีอ่ารองรับพวกนี้ด้วยนะเป็น Steam Rootis นะครับแล้วก็มี Software Store จี โอ จี ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วเขาก็จะมีแอปพลิเคชันบนมือถือด้วยนะเขาเรียกว่า Zorin Connect นะครับผมก็อันนี้เขาก็มีแอปที่เชื่อมกับมือถือเอาไว้ sync ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับก็ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการ sync ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะเราก็มีมาให้ด้วยนะก็จะมีคุณสมบัติอื่นๆมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ในส่วนดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามเวอร์ชันด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยมาเล่ากัน ในส่วนของเวอร์ชันปัจจุบันนะครับที่ลงคลิปตัวนี้ครับก็จะมีเป็นเวอร์ชันสิบหกนะครับผมก็จะมีหน้าจอแบบใหม่นะครับมีหน้าจอล็อกอินแบบใหม่นะแล้วก็จะมีการทำงานที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นนะฮะเราก็จะมีหน้าจอนี่ครับติวเตอร์นะครับหน้าจอเริ่มต้นที่ดูเรียบง่ายนะครับแล้วก็รองรับนี่ในเรื่องของตัว Touchpad นะครับที่ใช้กับพวกโน้ตบุ๊กนะครับก็รองรับฟีเจอร์อ่า gesture อะไรของเขานะครับผมก็ลองไปเล่นดูนะแล้วก็อันนี้ก็จะบอกว่ารองรับแพ็กเกจได้หลายรูปแบบนะครับก็จะเป็นอ่านี้เป็น Flatpak นะครับผมอันนี้เป็น Snap นะครับ ดี บี อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันสองอันนี้นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น App Store ของเขานะเขาก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับเขารองรับทั้ง FlatHub นะก็คือ Flatpak แล้วก็ Snap ด้วยนะครับผมก็คือลงปุ๊บเขาก็มีทางแอปพลิเคชันที่รองรับทั้งสองแพลตฟอร์มนี้มาให้ตั้งแต่แรก อันนี้แล้วก็มีในส่วนของอรองรับ Windows Application ด้วยนะครับ นี่ก็เมื่อเราเปิด อี เอ็กซ์ อี ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีขึ้นตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะบอกอันนี้ก็บอกว่าเออ Zoom เนี่ยมันมีใน Linux นะ ถ้าเปิด Zoom Installer ขึ้นมาเนี่ยก็ดาวน์โหลด Zoom ที่เป็น Linux ได้ หรืออันนี้จะเป็นเกมนะ เกมเขาบอกว่าเออบอกว่าเกมเนี้ยอ่ามีให้ลงบน Rootis นะครับผมเขาก็จะติดตั้งเกมบน Rootis ให้นะผมเออนี่ก็ถือว่าดีเลย นี่ก็จะเป็นหน้าจอเขานะ การดีไซน์อะไรต่างๆ แล้วก็มีธีมนะที่คล้ายกับ Windows สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็มีนี่ Jelly Mode นะครับหน้าตาแบบนี้ และที่เหลือเพียบเลยนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันสิบหก ของเขา โดย Zorin เวอร์ชันสิบหก นี้นะครับ จะมีให้โหลดในเวอร์ทั้งหมด สาม เวอร์ชันด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Pro เวอร์ชัน Core และ Lite นะครับผม โดยทั้ง สาม เวอร์ชันเนี่ยก็จะมีจุดแตกต่างของมันอยู่นะครับผม ก็นี่ครับก็จะเป็นจุดแตกต่างของเขาระหว่างเวอร์ชัน Pro Core และ Lite นะครับผมก็ในเวอร์ชัน Pro เนี่ยเขาจะมีในส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับให้เลือกมากกว่านะครับก็คือเขาจะมีธีมที่เป็นหน้าตาเหมือน Mac เหมือน Windows เหมือน Ubuntu นะครับเขาจะมีมาให้แล้วก็จะมีติดตั้งในเรื่องของแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นแอปพวกที่เป็น Open Source นะนะผมคิดว่าเขาคงไม่ได้เอาแอปเสียเงิน มาลงให้เป็นพิเศษแต่อย่างใดนะก็คนที่ใช้เวอร์ชันปกติเวอร์ชัน Core แล้วก็โหลดแยกได้นะแต่นี่เขา bundle มาให้ แต่คิดว่าไอ้ส่วนของ Desktop Layout เนี่ยน่าจะเป็นทาง Zorin เขาพัฒนาเองนะอันนี้เขาเพิ่มมาแล้วก็จะมีในเรื่องของ Support นะก็จะเป็นเรื่องของถ้าลงแล้วมีปัญหามีพังหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถ ติดต่อไปยัง Support ของเขาได้โดยตรงนะครับผมโดยเวอร์ชัน Pro เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า ดอลลาร์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผมแต่ถ้าคนที่แบบไม่อยากเสียเงินนะครับผมเขาก็มีเวอร์ชัน Core ที่มีฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกับเวอร์ชัน Pro นะครับก็ก็สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี แล้วก็เวอร์ชัน Lite นะครับที่เขาตัดในส่วนของ Advanced Desktop ก็คือเป็น GNOME ออกนะครับแล้วใช้ เอ็ก เอฟ ซี มาแทนเพื่อลดการใช้ทรัพยากรนะครับส่วนที่เหลือก็เหมือนกันนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันก็ก็สำหรับใครที่ใช้คอมเก่านะโบราณหรือก็เวอร์ชัน Lite ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของรายละเอียดในหน้าเว็บของ Zorin โอ เอส นะจะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของหน้าจอการทำงานของตัวระบบของเขาเลยดีกว่านะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Zorin โอ เอส นะครับผมก็ไอคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันสิบหกนะครับผมก็หน้าจอเริ่มต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน Core นะครับผมก็เวอร์ชัน Standard นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของตัวจัดการแฟ้มข้อมูลนะของตัว Zorin โอ เอส นะครับผมอันนี้ก็จะมีเขาจะมีให้เลือกนะเป็น Light Mode เป็น Dark Mode นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าปุ่มเหมือนปุ่ม Start Window นะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอ่าโหมด Activity นะของ GNOME อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันอ่า สามจุดสามแปด นะคิดว่าน่าจะไม่ใช่ไม่ถึงเวอร์ชันสี่สิบ อันนี้เขาจะมีเบราว์เซอร์ Firefox มาให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าซอฟต์แวร์นะครับผมก็มีซอฟต์แวร์ให้เลือกนะครับผมก็มีหลายตัวเลยเพราะว่าตัวระบบตัวนี้เนี่ยเขามีคลังในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยทั้งหลายรูปแบบเลยทั้งตัวแพ็กเกจ ดี บี แล้วก็มีเป็น Snap แล้วก็ Flatpak นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับผมนี่เยอะเลยนะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจปกติของเขาก็คือเป็น ดี บี นะ Zorin โอ เอส แล้วก็จะมี Snap แล้วก็อันนี้เป็น Flatpak นะครับผมก็ตามที่เขาได้ระบุเอาไว้นะก็ลองไปติดตั้งแอปพลิเคชันดูนะในส่วนตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Start Menu เนี่ยเขาให้แอปอะไรมาบ้างครับก็มาดูกันนี่ครับก็ Story เขาก็มีแผนที่มาให้นะครับแล้วก็มีพยากรณ์อากาศมานะครับแล้วก็เกมก็เกมพื้นฐานนะครับผมของ GNOME ครับก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษกราฟิกนะครับเขาให้โปรแกรม GIMP มาแล้วก็แล้วก็มีโปรแกรมดูรูปพื้นฐานนะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเช่นเดียวกันอินเทอร์เน็ตก็มี Firefox แล้วก็อันนี้เป็นโปรแกรมรีโมทติดตั้งมาให้ Office นะครับก็เอา LibreOffice ก็ขนมาเต็มเช่นเคยนะครับผมแล้วก็มีโปรแกรม Email Evolution มาให้ แล้วก็มีโปรแกรม GNOME Calendar ที่เป็น โปรแกรมปฏิทินมาให้นะครับโหมด sound นะครับผมเขาก็มีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่มีชื่อว่า พี ที วี มาให้นะครับผมก็เออก็แปลกดีนะครับแล้วก็เขายังมีโปรแกรม burn ซี ดี มาให้ด้วยนะครับผมก็ทุกวันนี้เนี่ยคือก็ไม่ค่อยเห็นมีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ ซี ดี ดี วี ดี กันแล้วนะแต่อันนี้เขาก็ยังมีโปรแกรมมาให้นะครับผมเป็นโปรแกรม burn ซี ดี ดี วี ดี โปรแกรมบันทึกเสียงแล้วก็อันนี้โปรแกรมเล่นวิดีโอนะ System Tool นะเขาอันนี้น่าจะเหมือนกันกับทาง Ubuntu นะครับก็มีตัว Additional Driver นะครับลง Driver ในนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่เราใช้พวกการ์ดจอ NVIDIA หรือพวกโมดูล Wi-Fi อะไรพวกนั้นนะที่ต้องโหลด Driver แยกนะก็มันจะอยู่ในนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ Disk เรื่องของการจัดการพลังงานตั้งค่านะครับตั้งค่าอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตั้งค่าพื้นฐานเหมือนกันกับ GNOME ทั่วๆไปนะครับผมก็ Ubuntu ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากในส่วนตรงนี้แล้วก็มีซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับอ่าทัวร์อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเริ่มต้นของเขานะครับคือเปิดการใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะจะมีแอปพลิเคชันทัวร์ขึ้นมานะครับก็นี่ครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับผมอันนี้ผมปิดเสียงเอาไว้นะแล้วก็จะมีอันนี้ครับเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Zorin Connect นะครับผมอันนี้ก็จะต้องใช้คู่กันกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต้องเอามือถือมาต่อ Wi-Fi ให้อยู่ในวงเดียวกับเครื่องที่ลง Linux ตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นแอปของเขานะครับอันนี้ผมไม่ได้มีตัวมือถือที่ลงแอปตัวนี้ไว้นะครับก็ก็ยังมันยังไม่เจออุปกรณ์นะครับผมอันนี้ก็สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็ใครที่สนใจก็ลองไปเล่นดูแล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็น Zorin Appearance นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอธีมของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน Core นะครับก็เลยทำให้ไม่มีในส่วนของธีมพิเศษนะครับที่เขามีมาให้อย่างพวกธีมหน้าตาเหมือน Mac เหมือน Windows สิบเอ็ด อะไรพวกนี้อันนั้นต้องซื้อเขานะครับผม standard เขามีมาให้แค่นี้อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของข้างล่างนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสไตล์ GNOME นะครับผมก็สไตล์ก็จะมีประมาณนี้นะก็อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับ Ubuntu นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมขอใช้ standard แล้วกันนะครับผมถ้าถ้าใครที่ไม่พอใจนะในส่วนของสีที่เขาให้มานะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับผมก็นี่อาจจะเปลี่ยนเป็น light mode นี่เป็นอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สีของไอคอนสีของตัวไฮไลท์ที่เลือกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่เราเลยนี่ครับมีมีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะครับผมก็กดเลยแล้วแต่ชอบนะครับผมก็ชอบสีไหนแนวไหนนะครับก็กดได้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้นะครับที่เราสามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วยว่าจะให้อ่าเวลาเท่านี้โมงนะครับให้มันเป็น light mode แล้วก็เวลาเท่านี้โมงก็เป็น dark mode ก็สามารถปรับได้นะครับผมนี่สามารถเซตได้อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่อยากได้ธีมหน้าตาแบบนี้นะครับเราอยากได้ธีมที่เราโหลดมาเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ที่ตรงนี้นะครับผมเราสามารถโหลดแล้วติดตั้งแล้วก็ไป เลือกที่ตรงนี้เอานะก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมีปุ่มข้างบนนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้อยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาได้นะครับผมแล้วก็แอนิเมชันก็คือเวลาเราเนี่ยกดเปิดปิดหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะมี Jelly Mode มาให้ด้วยนะครับ Linux ตระกูลอื่นๆจะไม่มีนะครับผมถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าต่างแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีสถานะเหมือนเยลลี่นะครับเมื่อเรากดคลิกเมาส์ค้างลากไปเนี่ยตัวแอปพลิเคชันมันก็จะมีลักษณะยืดหยุ่นนะครับแบบนี้นะครับผมก็ดูแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะแต่สำหรับคนที่เครื่องไม่แรงนะครับผมก็หรือลองเล่นแล้วมันหน่วงเนี่ยเราก็ต้องปิดนะครับในส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปนะก็สามารถที่จะเปิดปิดไอคอนหน้าจอได้นะครับสำหรับคนที่แบบชอบโล่งๆอย่างนี้ก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะก็แล้วแต่เลย แล้วก็ฟอนต์นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์พวกนี้ได้เองนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นเดียวกันนะว่าอ่าอยากได้ฟอนต์แบบไหนนะครับก็แล้วแต่เราเลยโอเคนะครับผมในส่วนของ Zorin Appearance นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนของ Utility นะก็จะเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์นะก็แล้วก็น่าจะคล้ายคลึงกันกับทาง Ubuntu นะครับเครื่องมืออะไรต่างๆเหมือนกันอ่าตามสไตล์ของ GNOME ของเขานะครับผมแล้วก็ดูนี่ครับ System Monitor ก็ยังเป็นสไตล์ GNOME นะครับก็ใครที่ใช้ Ubuntu อยู่ก็มีการใช้งานที่เหมือนกันอยู่แล้ว Terminal อะไรต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้จะเป็นในส่วนของโฟลเดอร์ตัวที่เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมี Software Setting แล้วก็ Zorin Appearance นะครับก็ในส่วนของแอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับของตัว Zorin โอ เอส ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็ในฝั่งนี้นะครับผมเขาก็มีในส่วนของรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานี่ก็จะเป็น แลน อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันใน Zorin Connect นะครับผมอันนี้เขาก็มีปิดเครื่องตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ได้นะครับผมก็แล้วแต่ความสะดวกนะผมก็โอเคนะผมก็สลับในการทดลองใช้งานในตัวของ Zorin โอ เอส นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Linux Distribution อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีรูปแบบหน้าตาการใช้งานที่น่าจะคุ้นเคยนะครับมาจากระบบปฏิบัติการตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น Windows หรือจะเป็นระบบอะไรก็แล้วแต่นะพอย้ายมาเป็น Linux เนี่ยก็รูปแบบการจัดวางอะไรต่างๆเนี่ยทั้งแอปพลิเคชันทั้งเรื่องของรูปหน้าตาอะไรเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่ามันจะเป็นในส่วนของ Taskbar ไอตัวของปุ่มที่มีเมนูขึ้นมาคล้าย Start Menu อะไรพวกนี้ก็อ่าคนที่ย้ายจาก Windows มาเป็น Linux เนี่ยมาตัวนี้เนี่ยก็น่าจะปรับตัวไม่มากนะครับผมและเนื่องด้วยตัวระบบตัวนี้เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะเพราะมันก็เลยทำให้ ในทั้งในส่วนของแอปพลิเคชันพื้นฐานที่เขาให้มาแล้วก็เรื่องของระบบภายในนะครับเรื่องของแฟ้มข้อมูลเรื่องของแอปพลิเคชันระบบแพ็กเกจอะไรนี้ก็จะเหมือนกันกับ Ubuntu แบบเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ใครที่เบื่อการใช้งาน Ubuntu ก็ย้ายมาตัวนี้ก็ก็แทบไม่ต้องจะปรับตัวอะไรเลยนะครับเพราะมันมีรูปแบบการใช้งานที่เหมือนเดิมนะเพียงแต่รูปแบบหน้าจอที่ดูแล้วก็น่าใช้ไปไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันนะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Linux Distribution นะครับที่ให้คุณผู้ชมที่สนใจนะเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับก็คิดว่าไอ้ระบบตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะอันนี้ไว้พิจารณาแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็สำหรับในรายการ Country Linux นะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ